ยิงประตูเล็กเสร็จแล้วเดี๋ยวเล่นหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวครูแบงค์วางเสาไว้สามเสา
ยังแข็ง บอลลูกใหม่
เดี๋ยวทุกคน
ลูกนี้เก็บเลย
ไปอยู่เสานู้นหมดเลยแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปโอเค เดี๋ยวมอร์ฟีนมอร์ฟีนอยู่เสานี้หน่อย มังกรอยู่เสานู้นหน่อยโอเคขอก่อน อ่าไม่ต้องมีบอล มังกรกับมอร์ฟีนยังไม่ต้องมีบอล
อันนี้มากับ เฮ้ย
อ่าทุกคนดู แบบแรกเดี๋ยวทุกคนจะต้องมาต่อหลังแล้วก็ทำสลับการเลี้ยงบอลเหมือนที่เราซ้อมเมื่อกี้เลี้ยงเอ๊ะมังกรอยู่ตรงนี้ก่อนพอแฟงให้บอลมังกร move ไปตรงโน้นเดี๋ยวปั๊บอ่ะ move มังกรเลี้ยงไปเหมือนกันมอร์ฟีนแป๊บนึง
มันหันไปทางนี้
stop โอเค
เพราะคุณดูสิ
มอร์ฟีนอยู่ตรงนี้ เหมือนจะให้บอลตรงนี้แต่มังกรให้ทะแยงไปแล้วก็อ่ามอร์ฟีนอยู่ข้างหลัง
ให้มาฟินยิง
โอเคอ่ะโอเคพร้อมปุ๊บให้บอลโอเคมอร์ฟีนเปลี่ยนแตะทีนึงแล้วก็ยิงแต่ทีเดียวนะ แล้วก็ยิงแล้วก็ครูแบงค์จากเสานู้นครูแบงค์ก็มาอยู่เสานี้มอร์ฟีนยิงเสร็จไปต่อหลังมังกร เมื่อกี้มังกรอยู่เสานี้ใช่ไหมมังกรก็ move มาเสานี้ทำสลับกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆโอเค โอเคที่เหลือมาต่อหลังครูแบงค์เลยตอนนะโอเค
วิ่งรอบ
โอเคแต่ครูแบงค์นะ
หมดแบงค์ วิ่งรอบแบบนี้เลยเอาบอลมาค่ะ
ใช่วิ่งรอบสนามอ่ะ
ปานมาแล้วลูก ปานพร้อมอยู่
แต่อ้อมัน
จับเวลาสามนาที
ปานไปพร้อม ปานไป
แต่เริ่มที่มังกรอันนี้ไม่นับโอเคเริ่มที่มังกร โอเคนับสกอร์นะ
ไม่ต้องมาดับแต่ออก
โอเคไปไม่เข้าแม่นยำหน่อยแม่นยำหน่อยโอเคขยับไอ้บอลเหยียบแตะปุ๊บยิงโน่ทีเดียวลูกนี้ไม่นับถ้าจับแล้วยิงเดียวใช่ปะ โอเคจับปุ๊บยิง โอเคเจฟานยิงบอลยังไงพักบอลเลยจับทีนึง ลูกนี้ควรจะจับเพราะเป็นจัดระเบียบร่างกายไม่ยิงเก้าบวกหนึ่งคนเดียว ต่อขึ้นมานินเขามาคู่ต่อสู้เขาก็มาต่อสิ บวกหนึ่งอันนี้ออกพร้อมกับบอลเก็บไว้ทำนิ่งพร้อมกับบอลเจเจให้ยังไงให้ยังไงยิง ไม่นับ
เข้า
ต้องยิงต้องยิงปึ้งยิง
โอ้ย
โอเคบวกสอง
ข้าได้สอง
นาทีสุดท้ายนาทีสุดท้าย
นาทีสุดท้ายจะได้สองก่อน
ก้าวพร้อมก้าว
มาข้าได้สองก่อนตั้งนานแล้ว
ก้าวพร้อมเร็ว
โอ้
แต่พอเจฟานให้แต่ยิงเต็มข้อให้เต็มข้อยิงแต่
ไอ้ได้เท่าไหร่เพื่อน
ทำตามที่บอกก่อน
ไอ้ได้เท่าไหร่
บวกหนึ่ง
ข้าได้สองอ่านี่ข้าได้สอง
ยิง
เจเจเข้าตำแหน่งพร้อมเลยไป
เก้าเอลเอง
เยี่ยมมากเจรอ
ไม่นับอานินโดนผนัง ห้ามโดนผนัง เย่เยี่ยมมาก
ตอนนี้มีใครยิงได้
ยิงสวยมากเออ
พร้อม
ถ้าลูกนี้เจเจยิงเข้าทุกคนรอดหมดเลย
อ้าว เจเจเจมาแล้ว
ว้า เอาไปกินน้ำเร็วเดี๋ยววันหนึ่ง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 
ไอ้ยักษ์ บ้า
ใครใส่แยมนะเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ใส่แยมเลย
เจอแน่เจอแน่ พูดดิขอโทษครับ ขอโทษ เจ้าน้ำตั้งแต่ไม่ว่าแค่ โดนนะโดนนะ สนาม นรก ลงแล้วจะล้อฝั่งนู้นครับ
ก้าวใส่เป็นไหม
อะไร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 วันที่บอกว่าเขาจะล้อฝั่งนู้นครับ
ขนาดใส่เป็นดูดิแขนได้มีนิ้วเลยนี่
ตัวนิ้วกลางเฮ้ยขอโทษโคนะ
เออ ก็ใส่ได้ไหมครับ ก็ใส่เอก่อน
โค้ชปีโป้ครับ
ครับโอเค
เมื่อกี้เจฟานชูนิ้วกลาง
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
เฮ้ยจริงมั้ยน่ะ
จริง
เจฟานจริงไหม
จริงเปล่า
ความจริงลูกผู้ชาย
ไปวิ่งรอบสนามสองรอบ
ไปสนามสองรอบ
แต่ถ้ามีอีกนะจะไม่ให้มาแล้วนะ เรียนโรงเรียนไหนเนี่ย
เออนั่นน่ะสิ
มาโรงเรียนเราเนี่ย
เก้าว่ะ
เจฟานใช่เหรอมา
ครูพี่โป้สอนไหมเนี่ยพละเนี่ยฮะ
ใครสอนมา
ดีนะเจเจเป็นเด็กช่างสังเกตอ่ะหรือเป็นเด็กที่ฟ้อง
น่าจะขี้ฝัง
เจเจใส่เสื้อแดงเก่งอ่ะ อ่าไม่ได้ฟ้องเจเจก็พูดถูกต้องแล้ว
ถูกต้องแล้วก็ทำผิดก็เตือนไงหวังดีไง
อ่า โอเคมา อ่าระหว่างรอเจฟานทุกคนครูแบงค์จะให้สีส้มก่อนละกันสีส้มเล่น defense แต่ว่าจะได้ยิงประตูโล่งๆเหมือนปกติเลยครูแบงค์ไหลบอลมาให้จับได้ทีเดียวนะสีส้มอยู่หน้าโกครูแบงค์ไหลบอลมาจับหนึ่งทีแล้วยิงยิงเสร็จแล้วต้องไปแตะอะไร
เขาว่าดีเฟน เสา
อ่า ถ้าเขาช้าเกมลุก ถ้าเขาแตะช้าหรืออะไรเราอาศัยความได้เปรียบก็คือยิงได้ยิงเลย
ใส่อย่างนี้ได้ใส่อย่างนี้ได้ถูกต้อง ใช่
โอเคป่ะไม่ใช่ว่าไปรอให้เขาแตะเสาเพราะว่าพอเขาเสียเปรียบเราก็ต้องชิงความได้เปรียบตรงนี้โอเคป่ะดูประเมินสถานการณ์ให้ถูกว่าควรที่จะรีบหรือช้า โอเคแล้วก็เกมรับถ้าครูแบงค์ยิงแต่เสาแล้วไหลให้ฝั่งนี้ตัดได้ยิงโก โกรู้นะครูพี่โป้นับสกอร์ให้ด้วย
ได้
อ่าแข่งเป็นรอบเลย รอบสุดท้ายเจเจเจฟานหนึ่งรอบใครแพ้ก็วิ่งก่อน
ว้าว
วิ่งชิว
จับทีหนึ่งชุดอ่ะจับให้ดีมาเลยมาพิน
ไป
ว้าวว้าวว้าว
อาทิตย์แล้ว เขียนต่อ
ตัวเด็ก
เอาบอลไปจะจะจูด
อย่ามาคิดโต๊ะ
อ้าวสีส้มครับสีส้มครับโอ้ยอย่ามาหมดตีทำลายจังหวะเก็บไปเลย
หนึ่งไหมหนึ่งอ้าวเริ่มพร้อมเก้าพร้อม เก้าพร้อมนะ
อะไรเอาบอลลูก
ไปไปไป
มาก่อนแล้วไอ้มาก่อนต้องกลับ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 
เร็วกว่า
เก้าเป็นตัวเล็กนะ
ต้องกลับแยกแยกแยกเลยแยกเลย
ก็ตั้ง
เก็บไปแล้วการลุกเอ๊ะ เอ๊ะเอาหลังบางเหลี่ยม
กระโดด
แคบไปไหมตรงไหนแคบไปเปล่าตรงไหนกว้างตรงไหนกว้าง
ห้าดาวปัญญาเหรอห้าดาว
เบียดไปยิง โอ้
เออ
อะไร
หนึ่งศูนย์
สีส้มกลับมานำสองหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้มังกรหลุดเดี่ยวไปยิงเข้าด้วย
เกมหมอ ต้องการยิงเข้าไง พร้อม
จับทีหนึ่ง
ไปไปเจยิงเลยเจเลี้ยงมายิง
ยิงไฟฟ้าแต่เสา ไอเจมา
เจเลี้ยงมายิง
เฮ้ยเจเจเจอย่าให้ไปเจสู้เจสู้เจสู้
เฮ้ย
เจยิงประตูใหญ่
เจทีมแพ้
ใจสู้สู้ใจใจสู้สู้ใจใจสู้สู้
เจเธอแบกนะ เจ เจ
ใจใจ
เอา
หมดเวลาก่อนเสมอ ลืมบอกว่าถ้าเสมอวิ่งทั้งสองทีมไป เอาบอลให้สีส้มเลย ห้ามชนกันห้ามชนกันระวังชนระวังล้ม
วิ่งดิ
วิ่งเสร็จแล้วมาพักที่ฐาน
วิ่ง
เอเอามาพักที่ฐานต่อไปสีส้มได้เล่น
ไป ต้องอยู่ที่เดิม
ต่อไปสีส้มได้เล่นเกมลุกสีน้ำเงินจะได้ยิงบอลก่อน
อ่ะ
สีส้มหนึ่งรอบแพ้สามหนึ่ง สีน้ำเงินชนะ
อย่างน้อยเราก็ได้มาเล่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีใจดีใจ
โอ้ยลีลา
เร็วเร็วดิเร็วดิ ปานนะพร้อมดิ
เราอาจจะได้
อุ้ยจับดียิง
ถ้ายิงเข้าเมื่อไหร่
ไปเจ๊
เจ๊
วิ่ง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 แต่เท้าแต่เท้า
จะฟันไปดิฟันโต๊ะกับ
ฟัน
ฟันฟันเจ๊เจ๊วิ่งเจ๊เจ๊
เจ๊ ไปเร็วไป
ยิงไม่ได้
เท่าไหร่ อ้าววิ่งทั้งคู่
เอา เอาเจ๊ปานได้คะแนนเหรอ
เบอร์ มา วิ่งวิ่งเออ วิ่งคู่อีกแล้ว ได้
ยิง ไปก่อนไป
ไป
เบกัสบังเหลี่ยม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 เบกัสหลอกเบกัสหลอกมังกรกดดัน
เลย
กดดันแล้วมังกร
เลย
ดีระวังลุกลุก
ลุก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 
ใครดัก ลบ
ศูนย์สีส้มใครยิงอ่ะ
เข้ม
เออเอาเข้มไม่อยู่เหรอ เอ๊ งานนี้ต้องเอาให้อยู่เบกัสอย่ายืนเฉยๆเทิร์นเทิร์น
เออเออ
โอเคไปห้ามฟาว โอเคเบกัสพี่เติมไปแล้วโอเคมันแคบไปไหมโอเคระวังจิ้มโอเค
ก่อนยืด
เที่ยวน้ำ
จ้าจ้าจ้า เอา
สวยเอา
โอเคเทิร์นใจเย็นเทิร์นโอเคมังกรมังกรอย่าไปยืน
ไปเข้ม
ยังไม่ได้จ้า
ก้าวเอา
มันเต้นอยู่ตรงหน้า
เอา
อ้าวโดนนะไม่ไล่โดนนะ โอ้
ลง
โอ้ยเอาเข้มไม่อยู่มังกรเมื่อกี้ เวกัสเล่นกองหน้าอันนินเติมอีก
ยังใส่ไม่เสร็จเลย
มอฟินเติม
ช้าช้าช้า
ก่อนไปก่อนไปก่อน
เจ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 เล่นกองหน้าเลยเจเจ เจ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 ไปเล่นกองหน้า ช่วยหน่อยไม่ไหวแล้วนะ อ่า turn โอเค ไม่ฟาวนะเยี่ยมมาก ยังไงเจฟาน ยังไง
หลังได้
หยุดอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมาไหนเนี่ย
ครูแบงค์ตัวฟรี
โอเคมันมาแล้ว ให้มาวินให้มาวิน
เอายิงเข้าปล่อยยิงเข้าเลยเอาว่า
วิน
ตังเหรอ
อ่าฟินแลนด์ลงไปช่วยหน่อยมีมีมีเจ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 ห้ามทุกคนห้ามแย่งบอลอยู่แล้วถ้าบอลอยู่ที่นู้นเจเจฟาว
เปล่า
อ่าเข้มโทษทีเขาด้วยรอ rebound เจเจพร้อมก่อน
เดี๋ยวไปดิ
เจใช้คิดถอย
ดูตัวดูตัวด้วย
เล่นได้เลยเจครูแบงค์ตัวฟรีนะ
เขาจะส่งเขาจะส่งมาแล้ว
เจเล่นเลยฮันนินช่วยหน่อยเจชาคิดอย่าเลี้ยงเยอะตัวใหญ่จับและจ่ายก่อนลูกไม่เป็นไรคอยเล่นช่วยเกมรับ
เอาคนเดียวเข้าคนเดียวมาแล้ว มาแล้วเร็วเร็วนี่นี่
เฮ้ยพูดเย่มังกรยืดเย่บอลเยี่ยมมากมังกรจับให้อยู่หาจังหวะสีน้ำเงินแย่งเร็วเย่ข้างหลังระวัง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เย่ ฮานินไปแล้วฮานินไปแล้วเฮ้ย
โอ้ ยิง
โอเค rebound มีไหม
ไปเดี๋ยวนี้
ขยายเรียกบอล
เข้ม
turn
ไปแค่ไม่ได้
เย่
เอาเร็วเร็วช่วยด้วยเร็ว
ข้างหลังระวัง
ไปไป
เย่มอฟิน มอฟิน เอา
เร็ว
เอาหลังบัง
เข้ม
เข้มชุบ
ไปเข้ม
โอ้ยเข้มเจอครูปีโป้แล้วนะ ขวามีฟินแลนด์เรียกเลย
เข้มเลย
ฟินแลนด์
เอาเลย
เล่นเลย
ไปดิ
กดดัน
คิดไป
เอาละครับสีส้ม
ช้าช้า ช้า
หลัง
สี
ช้า
นี้ครับคิด
ส้ม
ช้า
สีส้มยังไงสีส้ม
เดี๋ยวมานี่นี่นี่ นี่นี่
เอ้า
ก้าวโดนแล้ว
โอ้ยก้าวโดนบีบโดนบี้
สวยลบลบ
โดนบีบโดนบี้
เดี๋ยวดิคนเดียว เฮ้ยอย่ากัน
โดนบีบโดนบี้ก้าวยังไงตอกส้นยังไงขยับออกข้างหน่อย
อย่ากัน ไปดิ
แข็งแรงแข็งแรง
อย่าฝืน
ไปไปเข้มสวย
เข้มฝืน
ให้ได้ไหม
เข้มสวยว่ะ
เข้ม
เข้มนี่เข้มนี่
ไปเลย
ที่เดิม
มีหลังหลังมีหลังมี
เจระวังด้วย
ไปเลย
ไปเลยไปเลย
จับไปเข้มที
เจพลิกยิงหาจังหวะให้ได้พัด เฮ้ย
ใครก็ได้ดับไฟเข้มที ไม่หลับหรอก
หลังไม่มีเลย
เอาฮานินกลางมุ้งรอแล้วนะฮานินกลางมุ้งรอแล้วนะโดนหันเฮ้ย
เฮ้ย
ยัง
ไม่ออกไปอยู่ตลอด
ดูดูดูมาเร็วเร็วเร็วโอ้
บอล
เจไม่ฟาว
โห
เก้า
ให้เสียงกันหน่อยสแกน
ตัดสวย
มาแล้วมาแล้วโอ้โห
เอ
หลังมีหลังมี
เราที่สุดแล้วแต่เข้มมีไฟกันน้ำ
แม่แม่สั่ง
หลังมีหลังมี
skill skill
เข้มมีไฟกันน้ำ
เกมไปอีกแล้วบังใจเย็น
เต้นหลังนั้น
โอ้ย
เอาใหม่ ลุก
ไป
มังกรมายืนตรงนี้มังกร
ขอร้องเลยนะไปตัวเอง
หลังมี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 
ใช่ จ้าอันนี้หลัง
กดดัน
เอาทำเรา
ไป
กดดันกดดันเอาโดน
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้เข้มไปแล้วระวัง
ไป
เอเข้มเรา
ไป
อ้าวมังกรยังไง
เฮ้ย
โอ้
ไม่ได้
มังกรเลือกยิงด้วยหลังเท้าบ้างบางช็อต
บอกให้ดับไฟเข้มเท
แม้จิ้มมัน
มอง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 
กดดัน
ก้าวก้าวไปขวา
กดดันมังกรกดดัน เอ
เยี่ยมเว้ย
ไปไม่ฟาว
โดนบอลโดนบอล มาแล้วมาแล้วไปเก้าใหญ่กว่า
อันละ
ใหญ่กว่าไป
ใช้ตัวช่วยเยอะระวังระวังระวัง เอฟาว ก้าวใช้มือ
มาแล้ว
พี่เจเป็นไร
ขา
โอ้โหใส่แล้ว ไปดิไปดิ
แต่พอวิ่งดีมาตลอดหรือเปล่า
บอลกันสีส้ม เอายัง
นี้
พี่แลนพักมันได้ไหม
เออแพ้แน่นอน
ทำไมไม่ไม่อยากชนะเหรอ ไปเราต้องสู้สิ
โดนความใหญ่ โดนความใหญ่ของพี่ชาย
แต่การเก็บอุปกรณ์มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เพื่อแต่งการวิ่งนี่แหละ
อันนี้มันถูก
เฮ้ย
ช่วยหน่อย เจเจหมดแรงเหรอสายหลุดเก้า
เจเจอะไรอ่ะ
ตัวขาเลยนะ
หลังเข้าหลังเข้า ดูครับโอ้โหเจ
ชาคิด
พี่แรงหลังหลัง
ในขณะที่เพื่อนซ้อมกันอยู่
อ่าพี่แรง
ไปไป
เจเจ ตุ้ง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 
ชาคิด เอาบอลลง
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่ะขาขวาขาขวา อ่า
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ซ้าย
หนึ่ง
ขาตึงๆหน่อยฮานินฮานินขาตึง
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ขาชิดแล้วก้มขาชิดแล้วก้ม
หนึ่งสอง
ก้มลงไปอีกแปะไปแปะใครแปะไปเท้าก็กูดเลย
แปด
ขาติดหน่อยก่อน
สิบ
โอเคไขว้ขา อ่าแบบนั้นก็ได้
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เปลี่ยนข้าง เบการ์ดไม่ทำอ่ะฟินแลนด์
สามสี่ห้าหก
ขาตึง
แปดเก้าสิบ
ซ้ายไขว้ไขว้ไขว้บิด บิดอีกฝั่งหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปด เก้า สิบ
อืมบิดอีกฝั่ง
แต่แต่เบเบ็ดบอล
อ่ะก้มลงไปแตะปลายเท้าอีกสิบวิ
จริง มันเล่นไม่ได้เพราะมันมันไม่ยอมเข้าอ่ะ อันอื่นอันเล็กๆ
โอเค อ่ะทั้งหมดแถว แถว วันนี้ถ้าเลี้ยงบอล เพิ่งเริ่มฝึกให้มันชำนาญเดี๋ยวเราต้องทำแบบนี้ทุกอาทิตย์แล้วไม่งั้นพวกเราเลี้ยงบอลอ่าได้ control บอลไม่ดีแล้วก็เวลาเล่นทีมมันจะไม่สนุก อ่าใครไม่ว่างก็ไม่เป็นไรส่วนใครที่มาก็ตั้งใจ โอเค ทั้งหมดแถว
ตรง
ทำความเคารพ
ขอบคุณครับคุณครูแบงค์
ทั้งหมดเลิกแถว
ไปนอนนี่
เจไป
เฮ้ยแตะมือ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 โบแตะมือแตะมือโบ
แต่งไรแต่งไร
กระโดด
มันมือนะ
กระโดดกระโดดแตะ
กระโดดแตก
เฮ้ยไปแปะกล้องเลยแปะกล้องเลย
วันนี้เรามาปิดคลิปกันนะครับ แต่ปิดคลิปพรุ่งนี้นะครับ วันนี้เราจะมาปิดคลิปด้วยกัน
แล้วก็